พรีวิวก่อนเกมคุยก่อนเกมกับอ้อยมุมธงนะคะ วันนี้คอบอลตัวจริงต้องมุมธง วิเคราะห์บอลแบบไร้ที่ติและไม่มีสติต้องทีดีมุมธงนะคะ ถ้าใครชอบการพรีวิวก่อนเกมแบบนี้นะคะ ฝากติดตามบ้านเขียวบ้านแดงบ้านดำบ้านฟ้าอ้อยมุมธงไว้ด้วยแล้วกันนะคะพรีวิวก่อนเกมประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2525 นะคะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อยมุมธงคอบอลตัวจริงต้องมุมธงนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่เอมิเรตสเตเดียมกันเลยนะคะพรีวิวก่อนเกมวันนี้ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะอาร์เซนอลเจอกับลีดยูไนเต็ดวันนี้ก่อนเกมบังคับชนะ 1-2 ประตูขึ้นไปมีเฮนะคะ คู่นี้ 5 ทุ่มครึ่ง ไปดูอาร์เซนอลเลยแล้วกันภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าเปิดซีซั่นได้ดีบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา 1-0 นะคะ แม้เกมยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่เก็บ 3 แต้มสำคัญในเลกแรกได้นะคะ ส่วนลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาแล้วก็เปิดหัวได้สวยเช่นกันนะ หลังเชือดเอเวอร์ตันมา 1-0 เก็บคลีนชีทได้ด้วย ถือว่ามีความมั่นใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะดูที่ head to head เลยแล้วกันนะคะอาร์เซนอลไม่แพ้ลีดยูไนเต็ดมาแล้ว 14 นัดติดต่อกันนะคะ เป็นการชนะ 12 เสมอไป 2 เกมล่าสุดเจอกันเมื่อเมษายน 2023 นะคะ อาร์เซนอลเปิดบ้านยิงยับมา 4-1 นะคะสภาพทีมในวันนี้อาร์เซนอลจะไม่มีกาเบรียลนะคะไคฮาแวร์ตที่บาดเจ็บยาวนะคะ คาดว่าจะใช้วิกเตอร์โยเคเลสนะคะ ยืนหน้าเป้าและมีซากาโอเดนการ์ดมาติเนลลี่นะคะ คอยหนุนในวันนี้แน่นอนเต็มระบบนะคะลีดยูไนเต็ดนะคะไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนในวันนี้ขุมกำลังค่อนข้าง full team นะคะ ในวันนี้นะคะ แนว 3 แนวรุกอย่าง ยอนโตปิโลเจวันนี้พร้อมลงสนามนะคะคาดว่า 11 ตัวจริงในวันนี้ของอาร์เซนอลนะคะ มาในระบบ 4-2-3-1 เลยาทิมเบอร์นะคะซาลิบา มากันเยสนะคะ อูลิสซาแคลลี่นะคะ ไลซูบิแมนดี้ ซาก้า โอเดนกาด มาติเนลลี่ โยเคเลสในวันนี้ ลีดมาในระบบ 4-3-3 นะคะ แปรีโบกิน โลดอน สตอย กุมสันนะคะ ทานากะ แอมปาดูซับในวันนี้นะคะ เจมปิโล แล้วก็โยนโตในวันนี้พร้อมลงสนามนะคะ เกมในวันนี้อาร์เซนอลเล่นในบ้านนะคะ มีคุณภาพทีมที่เหนือกว่า เกมรุกสถิติที่เหนือกว่าลีดแบบขาดลอยแบบนี้นะคะลีดนะเพิ่งจะ ส่วนลีดเองก็เพิ่งจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะคะ แม้จะเอาชนะเอเวอร์ตันมาแต่ลูกเกมไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ เกมนี้ต้องมาเยือนที่เอมิเรตบอกเลยว่าเจองานหนักแน่ๆนะคะ ด้วยแนวรุกปืนใหญ่ครบเครื่องเต็มระบบครบครันครบวงจรแบบนี้นะคะเพราะว่าเกมนี้มีโอกาสที่อาร์เซนอลถล่มคู่แข่งแบบเรียกความมั่นใจต่อหน้าแฟนบอลได้แน่นอนเพราะว่าเกมนี้อาร์เซนอลผ่านได้นะกำแพงมองว่าไม่ได้สูงมาก แนวรุกปืนใหญ่ที่ครบเครื่องเต็มระบบแบบนี้บอกเลยว่า เกมนี้มีโอกาสถล่มต่อหน้าแฟนบอลแน่นอนนะคะ มองว่าเกมนี้ลีดเจองานยากแหละการที่มาเยือนในเอมิเรตนะคะ ค่อนข้างกดดันในเรื่องแฟนบอลบวกกับมาเยือนในเอมิเรตค่อนข้างที่จะกดดันแหละในวันนี้กดดันนั่นแหละนะคะ ก็มองว่าเกมนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วอาร์เซนอลผ่านได้นะเกมนี้มองว่าข้ามกำแพงด้วยโอกาสที่จะยิงขาดมีอยู่เยอะด้วยในวันนี้ มองว่าจะจบที่ 2-0 3-0 3-1 หรือขึ้นดอยไปที่คู่นี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่คิดว่าอาร์เซนอลจบที่เท่าไหร่นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามนะคะ ข้อมูลข่าวสารคอมมูนิตี้คอลูกหนังต้องที่นี่มุมธงนะคะ ถ้าใครชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะ เจอกันเวลา 5 โมงและก็ 2 ทุ่มเจอกันได้ที่นี่มุมธงนะคะ ก็วันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการรับชมและเชียร์ฟุตบอลด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ